ฉลองปลด ปลดหยังกัน
ฉลองปลดล็อกเหรอคะ
อ๋อ เนี่ยอย่าเพิ่งเอามาใส่ทับที่แล้วต้องก็บ่ยกออกก่อนนี่ข้างล่างมันสิละลายบ่ล่ะนี่เส้นวุ้นเส้นนี่ ออกก่อนนะ นี่เอาวุ้นเส้นออกก่อนนี่มีแต่วุ้นเส้นเลยนี่ละลายก่อนนะ
เบื่อกับข้าวไม่รู้จะกินอะไรเลยมากินหมูกระทะ
เบิดแล้วครับว่าสิกินข้าวว่าจะจักสิกินข้าวกับหยังครับ
เธอเสียงดัง
แล้วสัตว์หมูกระทะครับเว้าดังบ่ได้เด้อ
เราไม่ได้แม่งดังอยู่คนเดียว
บรรยากาศดีเนาะจ้าคือบ้านเฮานี่ครับผมข้างป่าไผ่พี่น้องข้างป่าไผ่ ร้านนี้ร้านนี้ครับ แซ่บครับ
บ่ได้ค่าโฆษณาเด้อ
มาม่วนครับพี่น้อง หม้องใดไปก็บ่ได้ค่าโฆษณานำเพิ่นดอก มาแซ่บๆ อืม บรรยากาศดีดีครับ อืม น้ำจิ้มแซ่บครับร้านนี้ สวัสดีคุณ มาดาม ในสายลมนำเด้อครับเด้อกดไลค์มาให้เพิ่นว่า ครับผม แซ่บเด้อพี่น้อง โอ้ย มือก็สิไปหยิบเอาแต่น้ำมันหมูอยู่หั่น ปานนั้นว่าอ้วนอ้วนอ้วนใส่แต่น้ำมันหมูพี่น้อง อืม
เพจนี้อ้างกินตลอด
โอ้
กินไปปากเหงื่อไปร้อน
พี่น้องพี่น้อง
เอาออกจากใคร
น้องครับ
พี่น้องครับเอ่อพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องครับยัง
สวัสดีพี่น้อง บ๊ายบายอ่ะ
ฮะ
ดีมากเด่น
เดี๋ยวโคกไปชนเขาได้บัด
พี่น้องพี่น้อง
อ่าพี่น้องพี่น้อง
เนี่ย หก
น้ำโคกอ่ะ ใส่ใส่อะไรใส่มาม่า
ต้มต้มเย็นต้มเย็น
อ๋อ น้ำโคกใส่มาม่าพี่น้องครับน้ำโคกใส่มาม่า
โอ้
แล้วก็ซดเลย ที่บ้าไตตัน
โอ้ยี่สิบ
ยี่สิบ
พี่น้องพี่น้องกูนะ <laughs> ไหนน้ำตาล
น้ำตาล ไงน้ำตาล
โอ้ย
คุณน้ำตาล
กินดีๆอย่าเล่น
อู้น้ำตาลดูสิ น้ำตาลน้ำ
เอา
อืม อร่อย
น้ำซุปใส่มาม่าอร่อยแล้วค่ะ
น้ำโคกใส่มาม่าแซ่บ
เทียม
แต่แซ่บปานนั้นเขาบ่เอาน้ำซุปมาเฮ็ดดอกลูก
ว้าวควัน สุดยอด
เห็นไตตันแล้วครับ
<laughs> เฮ็ดได้ตันแล้ว
อาจารย์
ตาลไหนเรา ใครยังไม่กินข้าวมากินนำกันเด้อ
แวะมาเด้อพี่น้องเด้อร้านนี้แซ่บอยู่เด้ร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับผมต่อสุดหนึ่ง
น้องน้อง
พี่น้องพี่น้องเธอตามบอกพี่น้องพี่น้อง
โป๊ะโป๊ะ
ไข่มันสุกยังอ่ะ
ถูกแล้วมา
ไข่ร้อนยังแกะแล้ว
ต้มเย็นตอน เย็นต้มเย็นต้มเย็น ต้มเย็น มันก็นอนมันก็
แมนมองกล้องหน่อยป๊าด คือหูจักจะลูก แมนมองกล้องหน่อยพูดนะ ตั้นมองกล้องยัง อร่อยไหมครับไตตันอร่อยไหมลูก
เจอแล้ว
ไตตันอร่อยไหม
มีน้ำตาล
ฮะไตตันอร่อยไหม
น้ำตาลมาแล้
มันไม่คุยกับเราเลย
วทำไม
นั่งอยู่นั่นแหละนั่งอยู่นั่นแหละกล้องมองเห็นอยู่กล้องมองเห็นอยู่ กล้องมองเห็นอยู่ มาเด้อครับเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับผม โอ้ยอร่อยไหม
หวานหวาน
หวานนะ
หวาน
หวานแล้วเว้ยเนี่ยกินมาม่าใส่โคก มันจะหวานด้วย น้ำซุปเขามีไว้ให้ยังก็เยี่ยม
โอ้ย ก็
แมนแมนแมน
เอากันนะ
ไปกวดดูโคมเลยกวดดูโคม
อร่อยไหมครับไตตันอร่อยไหม อร่อยแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บแห้งบ่
โอ้โห ดาดาดา
โอ้ อืมเอาเนื้อไหม
หนา
อืมไก่
อ่ะอีกลูกอีกลูก
ไก่ไก่
กวดกวดมาไตตันไตตันไตตัน
ร้อนนะลูกร้อนนะร้อนนะ
ว้า
I love you I love you อ่ะ
รถ
โอ้ยเอาใหม่ไตตันเอาใหม่
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนนะ
ไตตันเอาใหม่ก่อนนี่เร็วๆให้ให้คมดูดิพี่คมมองอยู่เนี่ย ไตตันพี่คมมองอยู่ แต่ไม่ได้ลูกออกมา
สวัสดีครับผมคุณเปิ้ลนะครับผมเนาะสวัสดีคุณพุทธนุชนาถนะครับผมเนาะพูดเก่งจังวันนี้พลวะนะครับผม ขอตัวขับรถก่อนนะคะ ทานเยอะๆนะครับน้องไตตันโอ้สวัสดีคุณมาดามนะครับเด้อนะครับผมเนาะคุณเพิ่น
ขับรถดีๆนะคะ
กดโดบหัวใจมาหลายหนึ่งขับรถดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ทางไกลทางไกลนะเมืองซ้ายเมืองขวาดีๆครับผมก่อนที่ข้ามถนนไปใส่มาใส่กระเด็นนะครับผม คุณวันวันหน้ากินจังคุณว่าหมูทะครับพี่น้องหมูทะ
พี่สบายใจกับท่าน
อ่า สาวอ้อยคนอุดรจ้าพระสัน กินเป็นตาแซบแบบนี้ น่าจะเอาพี่โอมากินนำกินกินด้วยนะคุณว่า โอ้ยจะให้ข่อยเอามากินยังไงพี่น้องแต่แต่ส่วนออกจากห้องยังบ่มา
โอ้ย โอ้ย
โอ้ไข่ลวกนั่นน่ะ มันไม่กินบ่ละไข่ลวกก็แม่แม่เอาเลยแหละ
แต่ตั้นดูเลย
แล้วมันร้อนด้วยล่ะขนาดแม่มันจับมันมือสั่นเลยนะ
ชอบดูด แต่ตั้นชอบดูดดูดเลยจูดจูดจูดเลยนะ
ดู ดู
ก็อยากให้มานำอยู่ครับไปใส่มาใส่ก็อยากให้ไปนำอยู่พี่น้องแต่หมอน่ะบ่อยากออกจากห้องก่อนมันเนี่ยนี่
นี่ไปตรงนี้ไปไปตรงนี้
น้องเตตันอยู่ไหนเพิ่นว่า
ไง
นี่ไง
โอ้ จะไป
อร่อยไหมจานบ่ครับเบิดแต่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ
เดี๋ยวให้เป็นเปลือกซะละให้เป็นเปลือกซะละให้ดูดเลย
ร้อนไหมล่ะลูกร้อนป่ะ
ดูดเลยลูกดูดเลยดูดเลย
โอ้เยอะจังเยอะจัง
หวัดดีทุกคนยังลูกหวัดดีทุกคนยัง
โค้ก น้ำโค้กขอน้ำโค้กหน่อย น้ำโค้ก
อืม แซ่บเลยพี่น้อง สวัสดีครับผมคุณฟ้าหลังฝนนะครับผม
บ๊ายบาย
โอ้ย
ไปซะแล้วลูก
เหงื่อแตกสดๆเลยครับผม เอาน้ำจิ้มไหมอันนี้ นี่น้ำจิ้มขวดแบบนี้พี่น้องสีดำๆแบบนี้ครับเป็นน้ำจิ้มคล้ายๆกับพริกเผาพี่น้อง
น้ำนี่
นี่ครับ
น้ำน้ำ
เออ
นี่
ไอ้แบงค์มันเฟซมันชื่ออะไรวะลืมไป เฟซไอ้แบงค์อะ
อะไรวะสี่สี่กุมภาอะไรนี่แหละ
อ๋อสี่กุมภา วันวาเลนไทน์
ไว้ ดมเอาไอ้อันนี้ไรไปทนไอได้ป่ะ โอ้ย
คิวป้า
โอ้ย แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ
ต้องเอาน้ำเปล่าสักขวดไหม น้ำเปล่าไหมหรือจะเอาแต่
โค้กก็พอ อืม
บ่อืด
ไข่ไข่ไข่
ก็ลูกไข่ไข่ไข่
ไข่ต้มไข่ต้มครับไข่ต้ม
อ่าไข่ต้มไข่ต้มอ่ะ
ต้มไข่ต้มนี่ไข่ต้ม
อร่อยไหม
ไข่ไข่ไข่ต้มน้ำโค้ก
อืม
นี่ โค้ก
แซ่บหลายนะลูกก็ได้
นี่ไข่ไข่
น้องรอน่ารักมากน้องไตตันน่าไตตันน่ารักไหม
ไททันจะไม่เข้า
หลา
น่ารักรักรักทุกคนไหม ไตตันรักทุกคนไหม
รักนะจุบูจุบูป่ะตั้น
ทำไมเขาไม่ให้เข้าไททัน
บ่ได้สถานที่ไอ้ก็สิไปไกลก่อนคือกันล่ะ
ไม่ไตตันเพิ่นไอ้นี่ เรียกอะไรวะ
ฟิกเวลา
เขาเขาเขาขอเข้าบ่าย
พูดเลยถึงมาเดินด้วยสี่ห้าคน
ฮะ
ไททัน
ทำไมอ่ะ
เอาคนมาเดินด้วย
ทำไมกลัวผีหลอก
ไม่มากันเยอะ ห้าคน
ป๋า
เดินตามก้นเรา กระเทยก็สองคน
<laughs> อย่าหลวงนะ หลงไม่ได้ออกมาแล้วล่ะ
มันต้องเอาพี่เกิลไปด้วยไง
เออมาตามลูกชายจะนะ <laughs> มีเกินว่า
เอาพี่เกิลไปดูไอ้พี่เกิลก็นี่นี่หนอน
โอ้ยลงกินน้ำพี่น้องกินหลายโพดลงกินน้ำ
พี่เบิร์ดรุ่นแบบพี่บ่อยจังวะ
อ๋อ
แต่ทุกทีพี่มาพี่นั่งข้างบนเด้ แต่ก่อนมันยังไม่ทำหลังคาไหม
มันร้านเดียวกันที่กับ ทางเข้า
อันเดียวกันแต่รถใหญ่จอดนู่น
เดี๋ยวทางเขาคุณนินจา
อ๋อทางนู้นใช่ไหม ที่รถใหญ่อะเหรออันเดียวกัน
ก็เป็นร้านเรา
บอบออันเดียวกันนี่แหละแล้วแต่คุณจะกินที่บนข้างบนหรือข้างล่าง ร้อนอะไรกินจนหมดบอกว่าร้อนร้อนร้อนมาเถอะ
โอ้ยคันคอเลย
เย็น
น่ากินค่ะอาจารย์คุณนะโอ้ยแวะมาเลยพี่น้องเด้อ
ไข่อะ นี่แม่นี่ไข่ไข่ไข่อะ
หาอะไร
ไข่อะ
หาทิชชู่
ไม่ใช่ เดี๋ยวมั้ง เริ่มคันคอเข้าจมูกเลย
แสดงเนี่ย
แซ่บเด้อพี่น้อง นี่ search หาเลยครับฝ่ายลิขิตงามสุขครับน้องผมโสดครับน้องผมโสด search หาเลยครับฟ้าลิขิตงามสุขว่าซั่นผู้ใดเบิ่งย้อนหลังกันเบิ่งนะครับฟ้าลิขิตงามสุขว่าซั่น เขาไปจีบได้ครับผมสาวแก่แม่หมายมักเบิดครับผม
เปิดสำลักเลยกู
เออเซ็ตเซ็ตให้พ่อเบิ่งทีละโอ้ยปวดปวดปวดอ่ะเซ็ตเซ็ตเซ็ตอ่ะ พ่อแล้วลูกพ่อแล้วไป โอ้
เอาหน้ากูว่าจะเสียรถดำอีกแหละ
โอ้ยปวดปวดเพิ่นออกบักหลายคนหนึ่งเพิ่นไป search หาฝ่ายลิขิตงามสุข
พูดชื่อมาเขาออกเลย
โอ้ยซื้อก็น่ารักปานนั่นล่ะ ใส่ น้องผมให้ใส่นามสกุลบ่ต้องจ้างพี่น้อง เดี๋ยวน้องผมจ้างให้ใส่ สาวทหารแห่งแต่มักแห้งว่าซั่นสาวพยาบาลแห่งแต่ไก่แห้งว่าซั่น สาวหมอก็แห่งแต่ดีว่าซั่นหมอนวดก็ได้ว่าซั่น
จานนี่แม่งเอาหมดเลยเนาะ
แซ่บเลยพี่น้อง
ไทย เร็ว ไทยไทยไทย
เออเออเออแม่งโชว์ไข่
ไทย
อ่าใส่ปากเลย
ใส่ปากเลย
อ้ำ เออเก่ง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 
บ๊ายบาย
ไปไหนอีกกันไม่รู้บ่อย
บ๊ายบาย
ครับผม
ๆไอเบส
มาเด้อครับผมเด้อ
ไอเบสคงว่าเนาะทีผมอยู่ไม่ตามมาพี่ ยามันจะไอ้นี่ แล้ว
สวัสดีคุณสายยุทธน้ำเด้อครับเด้อ เนี่ย นามสกุลย่างงาม นี่ก็งามสุกนี่
<laughs> เกี่ยวอะไรเนี่ย แหม่ แหม่
ที่ตอบไหม
เมียแกล้งอีกแล้ว
เออ
เติร์ด
เออใช่ไหมจะเติมเปล่า อย่ายุ่ง
ไอ
ไม่บอกรูปหมูใส่เลย น้ำจิ้มเขาเจ้าแซ่บพี่น้อง
นั่นนั่นนั่น ขายรถ เรื่องขายผัวได้หวยบอกสดาด
อืม
อ่านไม่ออก
อ๋อเพิ่นว่า อุบอิบไว้ให้ลูกสาวเด้ออาจารย์กำลังเรียนอยู่มหกพุ่นนะ
โอ้ย
แม่นหวัดดีแม่เฒ่าแม่
ครับ
หวัดดีแม่เฒ่าโอ้ยกำลังอยู่มหกคนว่า
เดี๋ยวรอพี่แมนเก็บตังค์ก่อน
น้ำ
ครับ
น้ำ น้ำ
ห่วยบ่ได้พีกันทวน
น้ำ น้ำ
เออ
หิวเลยคุณว่าคุณวัชราพร
ครับ ครับ
น้ำ น้ำ น้ำน้ำน้ำ
แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ อืม พ่อไม่กินตับด้วย
เก็บไว้ให้เมียเดี๋ยวแห้งๆ
แม่เฒ่าจีบก่อนก็ได้เด้อ ซ้ำลูกสิใหญ่ อืม กรอบครับ กรอบดีแห้งเบิ่ง เฮ้ยตีกระทะมันสิมากรอบมึงเห็นพี่น้อง
เขา
การทำไมเล็มกินเล็มกินแบบนั้นอาจารย์
มันแห้งมันแสบดีล่ะ แต่มันแห้งมันแสบเดี๋ยว
อย่าเล่นเลยจ้า
นี่ตัวได้ติดกระทะมันแสบ
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นพี่เขาตีเอา
เบีย
รู้ได้ไงเขาไม่ตีน้องดื้ออะ โอ้ผักเต็มเลย
อะไร อะไร อะไร
อ่ะแมนอย่าเพิ่งยอมแพ้แหมไม่หมดเลยเนี่ย ไม่ต้องอายไม่เท่าดอก
โอ้ร้อนแล้วนี่ ร้อน
ร้อน
เท คุณมากมาก มาก เห็นคุณมากมากคอย
พี่คมนอนละอย่าเพิ่งนอนฉันจะเอาอะไรให้ดู
โอ้บอกค่ะไม่เฒ่าไม่สามีแล้วคนว่าว้ายตอบเพิ่นแน่ตอบเพิ่นแน่นั่น ตอบเพิ่นแน่นั่น
เจ้าก็ได้
อืม แซ่บครับ โอ้ย หมูกระทะดาด
ไร้อ้างทิ้งเขาอยู่
แม่ แม่ แม่แม่แม่ คุณกันนะ แม่เดี๋ยวไปคุณกันนะ
อะไร อะไรว่าฝนกันยา
เฮ้ยอะไร ไม่ได้กิน
อะไรอ่ะ
เออ เดี๋ยวดูเออนะ
อะไรล่ะ
ตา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 เนี่ย
อะไรอ่ะ เนี่ยจะไปกดลบดิล่ะ ไปไปให้แม่ เป็นหยังครับผม น้องชายผมมักลูกสาวกับพ่อแล้ว ทักแชทเลยครับทักแชทเลย
ผักเชฟผักเชฟผัก
ทักแชทกันเลยครับ
อืม
โอ้ แสบแห้งพี่น้อง กันหิวแบบนี้บักท่องนะครับเด้อมันขาแม่ได้แต่ นี่ ขาเงินในกระเป๋าคักๆเหรอครับพี่น้องอันแนวนี้
กระเป๋าใคร
มียังกับบ่ยัง
กระเป๋าใคร
สร้างกับบ่เหลือมีเสือกับบ่ยังดอกเนี่ย อืม แล้ว ขออยากจบไหลไว้ทำนี่พี่น้องครับเดี๋ยวคุยกันใหม่พี่น้องเด้อ ครับผม กราบลาพ่อแม่พี่น้องตอนนี้แหละครับผมเนาะเดี๋ยวผมสิพิมพ์ซื้อซื้อน้องมาให้ก็ได้พี่น้อง นะครับ บ่ทันจบน้องว่าบ่ทันจบ <laughs> บ่ทันแล้ว ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามรับชมรับเบิ่งนะครับผมเนาะฝาก งานกล่องวงจรปิดฝากงานกำจัดปลวกมดหนูแมลงสาบไปนำเด้อนะครับผมเนาะอ่าสนใจก็ติดต่อได้ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง แปด ห้า แปด สาม สามนะครับผมเนาะอาจารย์เติร์ดนะครับผมเบอร์สายตรงเลยนะครับขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ